ประคองชีวิตฝ่าวิกฤตกันมา จากฟ้าจดน้ำทั้งเรือกสวนไรนาทำเหมือนดังวาจาจริงทุกนโยบายขอบคุณที่ไว้วางใจ
ในกทมมันต้องเสนอ เป็น องคาพยพก็คือประกอบด้วยพรรคการเมือง ประกอบด้วยผู้บริหารพรรคกรรมการบริหารพรรค ผู้สมัคร และประชาชน เนื่องจากพรรคภูมิใจไทย ได้ บริหาร ราชการแผ่นดินในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลมา ตลอดสี่ปี พรรคภูมิใจไทยคิดว่า เรา มีความสามารถที่จะ ทำให้พี่น้องชาวกทมได้ให้โอกาสกับพรรคภูมิใจไทย ในการที่จะมีผู้แทนไปทำงานให้กับพวกเขา ด้วยผลงานด้วยความแคร์ด้วยความ ใส่ใจที่พรรคภูมิใจไทยมีมีต่อพี่น้องกทม ท่านทั้งสามสิบสามคน ที่ได้อาสาเข้ามา ขอให้ความมั่นใจนะครับ มีกระบวนการคัดสรร อย่างเต็มที่เราต้องทำงานด้วยกันแล้วทำให้ คนกทมเห็นว่าถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเลือกพรรคที่ทำงานให้กับคนกทมเข้าไปทำงานให้กับเขาสร้างประโยชน์ต่างๆให้กับเขานะครับก็ขอบพระคุณคุณบีนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความมั่นใจในพรรคภูมิใจไทยและมาลงสมัครรับใช้พี่น้องประชาชนร่วมกันนะครับเราจะต่อสู้สู้จนชนะนะครับสู้จนทำให้พรรคภูมิใจไทยมีบทบาทในการเข้าไปรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครและพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับอย่างเต็มที่ครับจัดตั้งรัฐบาลครับเป็นแกนนำครับครับผม
ขอบคุณที่ไว้วางใจ ให้ภูมิใจไทยรับใช้มาเสมอภูมิใจไทยภูมิใจทำเพื่อเธอพลีชีวิตให้เธอด้วยความภาคภูมิใจ ภูมิใจไทยภูมิใจไทยภูมิใจไทยฉันภูมิใจทำภูมิใจไทยภูมิใจที่ได้ทำดังคำพูดทุกคำพูดแล้วก็ทำได้ พูดแล้วก็ทำทำแล้วก็ดีดีแล้วก็ภูมิใจ พูดแล้วก็ทำทำแล้วก็ดีดีแล้วก็ภูมิใจ ภูมิใจไทย